สวัสดีครับ ดวงชะตาของคนที่เกิดปีเถาะเดือนตุลาคม 2568 การทำบุญเสริมดวง และเลขนำโชคอยู่ที่ท้ายคลิป โดยรวมแล้วเดือนนี้เหมือนเป็นช่วงที่ฟ้าเปิด หลังจากผ่านความท้าทายต่างๆ มาแล้ว คุณจะได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ และมีโอกาสในการเก็บเกี่ยวผลดีจากความพยายามที่ผ่านมา การงาน คุณภาพงานโดดเด่น ผลงานของคุณจะเข้าตาผู้ใหญ่และเพื่อนร่วมงานมากเป็นพิเศษ ทำให้มีโอกาสในการเลื่อนขั้น โยกย้ายตำแหน่งที่สูงขึ้น การเงิน เงินทองคล่องมือและโชคลาภ การเงิน โชคลาภแบบฟลุกๆ เดือนนี้มีแนวโน้มที่จะมีโชคลาภก้อนใหญ่ หรือได้เงินแบบไม่คาดฝัน ฟลุกๆ จากการเสี่ยงดวง การลงทุน ความรัก คนโสด เสน่ห์แรงมากเป็นพิเศษ ออร่าจับ ทำให้มีคนเข้ามาสนใจและแอบชอบมากมาย คนมีคู่ เป็นช่วงที่ความสัมพันธ์จะสดใสและมั่นคง การทำบุญเสริมดวง ปล่อยนก ปล่อยปลา หรือให้อาหารสัตว์ เพื่อเป็นการถ่ายเทพลังบวกและสร้างความเมตตา เลขนำโชค 12 26 28 ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ร่ำรวยเงินทอง สวัสดีครับ